เดินมาได้ครึ่งทางแล้ว จะให้ดูวิวข้างหลังหน่อย ฝั่งนู้นจะเป็นโรงเรียนประถม เดินตรงไป เนี่ย ข้างหลังป้านี่ก็คือจะเดินไป บูติกเกน ป้าจะลงไปทางนี้นะ เนี่ย ทางเนี้ย ทางเนี้ย วันนี้ป้าจะไปห้าง ไม่ใช่อะไรหรอก มาเดินออกกำลังกาย ไม่ได้ทำงานหลายวัน พรุ่งนี้ โอ้ ตรงนู้นสวยจังอะ มันอยู่ไกลไปนะ มันมองไม่เห็น นู่นตรงนู้นอะ สวยๆ ไกลไป มองไม่เห็น